ไม่ควรแคร์คนอื่นมากเกินไป นะครับ ขึ้นชื่อว่าคนไม่มีคำว่าดีที่สุดแต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับนะฮะโดยธรรมชาติของคนนะครับโดยปกติทุกคนนะครับต้องการยอมรับจากผู้คนรอบข้างทั้งนั้นนะฮะแต่เราจะทำให้ทุกคนยอมรับเรา ทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ โดยธรรมชาติแล้วมันก็ต้องมีรักมีเกลียดมีโกรธและมีหลงนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำเราทุกๆอย่างมันจะให้ถูกอกถูกใจทุกผู้ทุกคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้การกระทำเราทุกอย่างจะให้ทุกคนยอมรับเราหมดทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะทั้งหมดมันเป็นธรรมชาติของมันที่มันมีการมีเกลียดมีโกรธมีชอบและก็มีไม่ชอบนี่ไงคือเหตุผลนะเหตุผลทำให้เรารู้ตัวเองว่าไม่ต้องไปแคร์และไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่นะถ้าเราเห็นว่าถูกว่าใช่ว่าแน่ว่าจริงทำไปเลยนะครับนะฮะ เหตุผลหลายๆอย่างนะครับที่มันจะเกิดขึ้นมาผมก็จำแนกแจกจะได้ทั้งหมด5ข้อว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้อที่1คืออะไรนะครับ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะแต่ในเมื่อเราเลือกแล้วเราเลือกที่จะทำแล้วเราก็ทำให้มันดีที่สุดทำให้มันถึงเป้าหมายทำให้มันถึงฝั่งมันทำให้ถึงฝาทำให้ถึงจุดหมายแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบทำแล้วมันไม่ได้ดังที่เราหวังนะเราก็ต้องยอมรับกับมันและก็มาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาใหม่นะครับเรียนรู้กับมันใหม่นะตัวเราเท่านั้นเราจะรู้ตัวเราเองว่ามันมีอะไรและก็มันเพราะอะไรนะครับไม่มีใครรู้ตัวเราครับนอกจากเรารู้ตัวเราเองนะครับเพราะเขาไม่รู้เราไม่รู้ตัว ไม่รู้ดีเท่ากับตัวเราที่เรารู้ดีดีมันก็ดีไปถ้าเกิดไม่ดีเราก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองได้นะครับข้อที่2คืออะไรนะครับข้อที่2ชีวิตของเขาไม่ใช่ธุระของคนอื่นชีวิตของเรา ขอโทษทีชีวิตของเราไม่ใช่ธุระของคนอื่นนะครับคนเรามีการใช้ชีวิตต่างกันนะ คนจึงไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงความคิดของกันและกันได้นะครับเว้นแต่เรายอมรับความคิดของคนอื่นมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเท่านั้นที่ต้องเลือกเส้นทางเดินชีวิตของเราเองสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกของตัวเองให้มันเป็นไปดังที่เราคิด สุดท้ายเราก็ต้องเลือกทางเดินชีวิตของเราเองให้มันเป็นดังที่เราหวังนะครับ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้นะฮะอย่าเอา ธุระคนอื่นมาเป็นความคิดของเรานะฮะไม่ใช่ เราก็ต้องแน่แน่และเด็ดเดี่ยวนะครับข้อที่3คือนะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้นะฮะมีแต่ตัวคุณเท่านั้นนะครับรู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเราเองและ คนเรามีคุณค่ามีเอกลักษณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะอย่าตัดสินใจ คนอื่นด้วยความคิดและการกระทำของเราอย่าตัดสินใจคนอื่นนะครับเพราะแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคุณค่าและการกระทำมันต่างกันนะครับ ข้อที่4ความกังวลใจความกังวลใจนะครับในสิ่งที่คนอื่นคิดมันทำให้คุณ ล้มเลิกความฝันคุณได้นะครับถ้าเกิดกังวลใจถ้าเขาคิดมาแล้วทำเก็บความคิดของเขานะฮะหากคุณยังเก็บความคิดของคนอื่นนะอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละสิ่งเราเนี่ยแหละมันอาจทำให้คุณไปไม่ถึงไหนได้ อย่าเอามาคิดอย่าเก็บมาคิดนะครับนะที่มันจะบั่นทอนความรู้สึกของเรานะครับ ข้อที่5ความคิดของคนอื่นหรือความคิดของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคนอื่นก็เหมือนกันตอนนี้เขาอาจจะพูดอย่างนี้แต่อีกเดือนข้างหน้า2เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าปีหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิด อีกเช่นกันตัวเราก็เหมือนกันนะฮะ2เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าปีข้างหน้าเราก็เปลี่ยนแปลงความคิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์คนอื่นมากเกินไป เราคิดว่าเราทำดีที่สุดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นลุยให้เต็มที่นะความคิดของอื่นบางครั้งมันมาเหนี่ยวรั้ง ความสำเร็จของเราได้นะครับทุกคนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะฮะมุมมองความคิดทัศนคติต่างกันนะฮะเพราะนั้นครับถ้ามีจุดหมายมีเป้าหมายก็ไม่ต้องไปสนใจคนรอบข้างแล้วครับเดินหน้าลุยให้เต็มที่นะฮะเพราะนั้นครับ5อย่างที่ผมแนะนำไว้นะครับอันดับแรกก็คืออะไรนะฮะ พวกเขา ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณมันคืออะไรเขาไม่รู้เรานั่นแหละรู้ต่อเราเองดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจนะครับอันดับที่2นะครับชีวิตเราไม่ใช่ธุระของคนอื่นตัวเราเป็นตัวของเราเองนะไม่ใช่เรื่องของคนอื่นนั่นตัวของเราเองนะเราก็ต้อง เรียนรู้ด้วยตัวของเราเองนะครับข้อที่3เลยสิ่งที่ใช่สำหรับคนอื่นมันอาจไม่ใช่สำหรับเราก็ได้นะคนอื่นก็ทำได้ดีๆมันอาจเราทำอาจไม่ได้ดีอย่างเขาก็ได้นะฮะความคิดใครความคิดมันถนัดยังไงถนัดอย่างนั้นนะครับแนวใครแนวมันนะครับข้อที่4การความกังวลใจสิ่งเล็กๆน้อยที่มันเกิดความวิตกความกังวลมันทำให้เราไปไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝามันจะทำให้ล้มเลิกกลางคันได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเก็บคำพูดของคนอื่นมาทำให้เราเกิดความรู้สึกล้มเลิกได้นะครับข้อที่5นะฮะข้อที่5นะครับ ความคิดตัวตนของคนอื่นหรือของเรามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะในเมื่อเราตั้งเป้ามีจุดหมายมีเป้าหมายก็โฟกัสนะฮะเหมือนลูกธนูยิงไปให้มันถึงสุดถึงเป้าหมายของเราให้นะครับอย่าไปแคร์ อย่าไปแคร์คำพูดของใครอย่าไปแคร์ความคิดของใครนะครับนะฮะครับผมแดง แรงบันดาลใจก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาพูดอย่างนี้ทุกคลิปทุกคลิปนะครับนะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างถือว่ามีการพูดคุยกันนะครับอันไหนมีสาระก็เอาไปเป็นแนวทางปฏิบัติกันได้เพื่อสร้างฝันในช่วงที่ ยุคโควิดนี่นะครับมันก็ต้องมีฝันมีกำลังใจกันสักหน่อยนะครับเพิ่มลุกขึ้น ผมมั่นใจนะครับทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเพราะถ้าเรายังต้องการไฟฟ้าโอกาสอันนั้นโอกาสมาหาเราแน่นอนนะครับครับนะอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลยนะครับเพื่อจะได้นำเสนอคลิปดีๆนี้ต่อไปนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ